ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยอยู่กับผมผมเป็นใครผม Kutcha เองนะครับโอเควันนี้เราอยู่กันใน Minecraft นะครับกับในมันไม่เชิง Lucky Block Mob Survival ดิแต่มันก็คล้ายๆกันนะครับคือเราเปลี่ยนจาก Lucky Block ก็ผมมาเปิดอันนี้ครับผม Chance Cube นะครับคือมันมีความใกล้เคียงกับ Lucky Block แต่ว่าไม่ใช่นะครับมันแตกต่างกันแบบ texture ทุยไม่ใช่ทั้ง texture ครับผมแล้วก็ในเรื่องของโชคลางนะครับผมคิดว่าโชคเนี่ยผมกล้าพูดว่า Chance Cube นี่น่าจะแย่กว่าเยอะ นะครับความโชคร้ายนี่ประมาณว่ามาเต็มนะครับแล้วก็ลูกเล่นครับผม Chance Cube จะมีเยอะกว่านะครับคือคุณจะสามารถเอาของพวกนี้ไปประกอบกันเพื่อให้แบบว่ามันใหญ่ขึ้นก็ได้นะเรียกได้ว่าลูกเล่นเยอะครับผมแต่ว่าเวลาเปิดออกมาทีนี่ถ้าโชคร้ายก็แบบร้ายโคตรๆแบบว่าไม่มีทางหนีรอดแน่นอนนะครับถ้าเราแบบเปิดลูกใหญ่อะไรประมาณนี้แต่ว่าคลิปนี้เรายังไม่เปิดนะครับเราเปิดแบบธรรมดาก่อนนะครับเพื่อเป็นการแบบทดสอบชิวๆ easy ไว้ก่อนกดอะไรพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับผมมันใน Lucky Block Mob Survival หมดทุกอย่างนะครับแต่เพียงแต่เปลี่ยนรางวัลครับผมจากปกติที่เราตายน้อยกว่า5รอบนะครับคือเราจะต้องเปิดแบบบวก80ใช่ไหมนี่ครับผมเปิดแบบธรรมดานะครับแต่ว่าต้องเปิดด้วย tier 3 Chance Pendant นี่นะครับผมคือทุกครั้งที่เราเปิดครับผมเราจะบวกโชคไปอีก50นะครับได้เปิด5กล่องแล้วถามว่าถ้าเราตายมากกว่า5รอบล่ะโอ้ยแน่นอนเราไม่ได้เปิด โคตรแย่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราห้ามตายมากกว่า5รอบนะคุณผู้ชมแล้วก็ ในวันนี้ตัวที่เราจะต้องต่อสู้นะครับผมได้ทำการสร้างบอสแบบกระจอกกระจอกมาก่อนแล้วผมเจ้าหมอนี่มีเลือด 2,000 นะครับ นะจะลองมาดูก่อนว่าเราสามารถสู้เขาได้หรือเปล่าเพราะว่าใน Chance Cube อะไรพวกนี้นี่ผมคิดว่ามันน่าจะมีแบบของธรรมดาธรรมดาครับผมใน Minecraft Vanilla ทั่วไปอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับไปเอา Chance Cube มานะครับผม ฮึบมี27อันนะครับแล้วก็รางวัลเล็กๆน้อยๆครับผมจากคลิปก่อนเนาะเราจะลองเปิดดูว่าผมว่า มันจะแย่มากกว่าหรือว่าน้อยกว่า Lucky Block นะคุณผู้ชมครับมากล่องแรก ใน 1.10 ด้วยนะ โคตรแย่คุณผู้ชมเราได้แบบอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวกูเอาไปบริจาคในห้องสมุดนะคุณผู้ชมครับอาจจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะ ผมไม่รู้ผมจะได้ enchant อะไรหรือเปล่าดิเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมกล่องต่อไปครับผม Chance Cube นะครับ ลองดูนี่ 1.10 เลยนะเว้ย เปิด สนุกเลยเห็นไหมคุณผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่าเราเปิดมา 2 รอบแล้วผมเรา don't get any fuck นะฮะ เรียกได้ว่าดีมากๆครับผม กูว่ากูกลับไปเปิด Lucky Block เหมือนเดิมน่าจะดีกว่านะครับ นี่โคตรเสียใจเสียใจมาก ถ้าเราไม่บวกโชคเลยนี่ น่าจะยากครับผมที่เราจะได้ของดีครับคุณผู้ชม เปิดกูนี่เลือดเหลือเนี่ย คุณผู้ชมดูดิ แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้กับตัวเลือด 2,000 วะชิบหาย นี่คือแบบหัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อนแล้ว คราวนี้ขอดีๆล่ะไหว้แหละครับไหว้แหละ เราจะไปหาน้องไก่นะครับ ขอพรขอภาวนา ขอร้องขอให้ได้ของดีนะ ได้โปรด นี่ตัวนี้นะครับ ชื่อมันอ่านยังไงวี ฟริก ช่างหัวมันนะผม ให้ตายเดี๋ยวโอ้ย ออกไป กูจะตาย โอเค โอ้ my god โคตรสุดเพลีย นะ เหลือ 23 กล่องผมไม่อยากจะเปิดต่อแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าผมเซ็งมากๆ เปิดแล้วดูสิ่งที่มันตอบแทนผมมา โคตรยิ่งใหญ่ ยังไม่มีอะไรแบบจ๋าๆเลย แล้วมันก็teleport กูลงมาข้างล่างครับคุณผู้ชม ดีจริงๆเลยนะครับ ดาบแล้วก็ไม่มีอย่างนี้ ต่อสู้กับ 2,000 นี่โอ้สบายนะครับ หลับสบายจังหวะนี้นะ เซ็งมากตัดไม้ไว้รอเลยดีกว่านะครับ ผมว่า episode นี้ต้องสั้นอย่างแน่นอน เพราะว่าดูจากสิ่งที่เราเปิดแล้วเนี่ย ผมรู้สึกปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเคกล่องต่อไปครับผมขอร้องขอของดีหน่อย กระตุกกูได้เลยเนี่ย poison ตรงนี้เราน่าจะปรับบอสให้มันแบบดูกระจอกลงไปหน่อยนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเสมอต้นเสมอปลายกับ เราในตอนนี้นะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าน่าจะสู้บอสไม่ได้เลยและนี่ได้ใน 1.10 ด้วย โอ้โห combo PVP สนุกเลย ตีได้ทีละครั้ง ผมจะไม่ทำ axe นะครับ axe มันช้าเกินไป แต่ว่า damage มันก็โอเคนะ แต่ผมถนัดดาบมากกว่านะครับผม โอเค กล่องต่อไป เปิด God damn it come on map หาย โอเค ถือว่าได้ไม้ฟรีแล้วกันนะครับผมอันหนึ่งนะฮะ <laughs> แจ่มมาก 2 อันเหรอ โอเค ได้มา 2 อัน ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะ ชอบมาก เดี๋ยววันหลังจะเปิดอีกนะ คลิปนี้คลิปเดียวก็เกินพอแล้วมั้งเนี่ย เปิดGod damn it มาลิน เออ ไม่ใช่มาลี ไม่ใช่น้ำส้มนะจ๊ะ ให้ตายเถอะ คลิปนี้ขอเปิดกระจอกกระจอกแบบนี้ไปก่อน โอ้ เดี๋ยว กูไม่ต้องการ ชิบหายละ โอ้โห ไอ้บ้า ไม่นะ ไม่ ฉันต้องการอ่างน้ำร้อน เกือบตาย หาได้อ่างน้ำร้อนมึงเนี่ย โอ้ คุณผู้ชม ผมเปิดไปได้กี่กล่องเองเนี่ย ผมเริ่มไม่อยากจะเปิดอะไรละ เปิดแล้วผมไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง นี่ไง คือผมไม่เห็นความแตกต่างช่างมันเถอะครับ เปิด มันบอกว่าไอ้แสงนั้นมันดูแปลกๆเหรอไหนครับแสงไหนอะกูไม่เห็นสักแสง นี่เหรอแสงอาทิตย์ What the fuck God กูว่ากูเตรียมตัวแพ้ เตรียมตัวแพ้เยี่ยมมากต้องการอาจจะสร้าง snowman ไหมไม่ต้องการนะครับกูไม่ใช่เอลซ่า จะมืดแล้วครับ เป็นกล่องที่ดีมากครับผมแนะนำให้ไปเปิดนะครับผมแล้วก็ What หรือเป็นที่นั่งเอาไว้เล่นรถไฟเหาะเฮ้ยจะค่ำเลยครับผมไปนอนก่อนดีกว่านะครับเจ้าหมอนี่เขาก็นั่งรอเรานานแล้วนะครับบอกว่าเมื่อไหร่มึงจะมาต่อสู้นะ ผมคิดว่า ไม่ต้องรอนานนะผมแพ้แน่นอนนะครับดูดิ กูเปิดตั้งนานนะเปิดมาจะเลยครึ่งอยู่แล้ว นี่คือยังไม่ได้ของดีเลยนะ เยี่ยมมาก กล่องนี้ขอร้องเปิด อันนี้เป็นด็อกเตอร์ที่อยู่กับแดนไม่ใช่เหรอวะด็อกเตอร์ไทยรัสนะครับผมของที่แรกก็ปัญญาอ่อนมากครับผม double rainbow ไหนมาดูซิมีเพชรมีอะไรไหม double rainbow ขอบคุณมาก นะครับไม่มีอะไรเลย นะเรียกได้ว่า เป็นกล่องที่เหลืออดเหลือทน กูไปละอย่าตามมานะ เนี่ยครับผมเรียบร้อยนะครับเราจะจบคลิปนี้แบบรวดเร็วหน่อยนะครับเพราะดูสิ่งที่เราได้มาแล้วเนี่ย เรียกได้ว่า แจ่มจริงๆนะครับเปิดแบบรัวๆเลยละกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วได้เจอรี่มาครับผมเขามีตาแบบสุดยอดมากครับผมคุณผู้ชมโอเคกล่องต่อไป เปิดแม่งแผ่นเพลงเอาล่ะ เปิดไปด้วยเผื่อโชคอาจจะเข้าข้างเรา เพลงอะไรเนี่ยมอล คือ ไม่แจ่มเลยครับ ไม่แจ่มเลย โอ้ดูดิ โอ้ ช่างมันเถอะโอ้โอ้โอ้ โอ้ชุดคุณผู้ชม อันนี้คือแบบของที่ดีที่สุดแล้วคุณผู้ชม คุณเชื่อผมเถอะ คุณเชื่อผมนะครับ นี่คือของที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ยังดีนะที่เรายังได้อันนี้มา ไม่งั้นนี่เราจบเลยนะจบเลยโอเคครับผมเปิด ป้องกัน ได้เพชรมาอันนึงไม่พอทำดาบ เอาว่ะอย่างน้อยๆเราก็ได้ชุดมานะครับ ถึงแม้ว่า ชุดจะไม่ได้ดีอะไรหนักหนาแต่ก็น่าจะช่วยเราโอ้โห big stick ครับผมอันนี้บวก sharp V นะครับ น่าจะแรงมั้งลองตีไก่ดูนะครับ one shot ได้ น่าจะแรงอยู่ครับน่าจะแรงอยู่ เปิดแอปเปิลทอง เยี่ยมมากเป็น notch apple ด้วย กล่องต่อไป เปิด disco party ให้กูเปิดเพลงไหมโอ้โห อันนี้เราเปิดได้คุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดได้กูหนีแป๊บ แล้วก็จะดีจะเลวจะร้ายนี่ขึ้นอยู่กับลูกบอลอันนี้ครับคุณผู้ชมครับ โหนั่นไงอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม โอ้โห เรียบร้อย คนที่ไปปาร์ตี้นี่ตายห่าหมดนะครับ แจ่มมากจริง โอเค คุกกี้ เยี่ยมมากครับผม เฮ้ย นี่มันของฉันนะ Cookie Monster พูดนะครับ นี่แหละ Cookie Monster Get out man มันเป็นการ์ตูนใช่ไหม Cookie Monster เนี่ยครับ ของเราตอนนี้นี่เตรียมพร้อมมากเลย มี Notch Apple อยู่อันเดียว นะ ไม่รู้จะต่อสู้ได้หรือเปล่า Are you ready ดูเหมือนว่าเขาจะเตรียมพร้อมมากครับผมจังหวะนี้ เตรียมบวกครับ เตรียมบวก วิ่งมาละตีรุนแรง ตีรุนแรง กูตีไม่โดนเลยชิบหาย เอาละโอเค ฮึบ ฮึบ ป้องกัน โอเค ฮึบ ป้องกัน โอเค เฮ้ย ผมตีใน 1.10 ไม่โอเคว่ะ เฮ้ย กูจะตายแล้วเนี่ย ไป ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเพิ่งนะ อย่าเพิ่งมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ป้องกันไว้ก่อน ป้องกัน เดี๋ยวเกาะกูจะเละ โอเค หาทางดีๆครับผม มันจะได้แบบตีเราไม่ได้นะคุณผู้ชม โอ้โห มันตีรุนแรงว่ะ ตีรุนแรง ตีรุนแรงเหรอ รุนแรงเหรอมึง เลือดมีเท่าไหร่ เลือดมี 2,000 กูเท่าไหร่ เลือดมี 20 เรียกได้ว่าโคตรแฟร์ เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมยังไม่ได้เปิด lucky block อันนั้นเลยอะ เดี๋ยวนาย เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราจะไปเปิดอันนั้นอีก5กล่องแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมา ตายแล้ว ตายแล้ว แป๊บนึงนะ ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมาโอ้โห กูจะตาย กูจะตาย เอาละเพื่อน ไปพักตรงนั้นก่อน ไปรอรีเลือดก่อนก็ได้ โอเค คุณผู้ชม ผมลืมไปเลยว่าเราต้องเปิดอันนี้อีก5กล่องปะโถเอ้ย นั่นไม่สู้กับมันก่อนคุณผู้ชมครับ โอเค เราใช้นี่ครับผม คือแค่มันอยู่ใน inventory เราครับผม เราสามารถเปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดแบบนี้ เห็นไหม เฮ้ย ผมว่าเราเปิดกับไม่เปิดนี่มันก็เหมือนกันนั่นแหละครับคุณผู้ชม โอ้กอดนี่บวก50นะเว้ย ยอดไปเลย stick วุผมเอา stick สู้กับเจ้าหมอนั่นดีกว่า เพื่ออาจจะสู้ได้นะครับ เอาละ เปิด โอเค ไม่มีอะไร เปิด โอเค Notch Apple อีกอันหนึ่ง มาเพื่อน มาต่อสู้กันต่อ เราได้ Notch มาอีกอันหนึ่งละ นะ ไปนั่งรอข้างในเลยเหรอ เรารู้ว่านายเบื่อ แต่ว่าอย่าเพิ่งเบื่อเลย นะ เดี๋ยวตีให้ ตี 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 โห นี่ตีเร็วด้วย ชอบมาก คือแบบตีเร็ว <laughs> คือมันไม่ใช่อะไรครับผม คือมันรีนี้เร็วอะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดไว้ว่ามันน่าจะโอเคมาก ผมไม่รู้ว่า damage มันเท่าไหร่นะ แต่น่าจะโอเค โอ้โห แล้วกูไม่เคย PVP ใน 1.10 ด้วยชิบหาย กูจะตายแล้วเนี่ย โอ้ชิลงไปก่อน ลงไปก่อน โอ้โห ตาย ตาย ตายอย่างงี้ ตายแน่ กูตายแน่ โอ้โห นี่คือตายรอบแรก โลกแม่งก็จะเจ๊งอยู่แล้วเนี่ย เรียกได้ว่าของนี่ดีจริง เจอ a big stick กู นี่ไง นี่ไงแหละ โอ้โห เอาเลย นั่งเหรอ ติดบัก ติดบัก โอ้โห ชิบหายละ โอเค มันตีแรงเกินไป ผมไม่คำนวณถึงอันนั้นเลยฮะคุณผู้ชม ผมไม่คำนวณถึงตัวเองในตอนนี้เลยนะครับ ว่าเรานั้นเจออะไรบ้าง กูไปแล้ว กลับไปนั่งที่เดิมก่อนนะ กลับไปนั่งที่เดิมก่อน โอเค โอ้ โคตรเซ็งโอเคผมขออนุญาตใส่ game rule นะครับเผื่อจะแบบว่าเราตายแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาไล่เก็บของแบบนี้ไงเนี่ย จะได้แบบสบายขึ้นกว่าเดิม นั่นไงเจ้าหมอนั่นก็น่าจะแบบรีเลือดสนุกสนุกเลย เอาละเราต้องหา วิธีการกำจัดมัน <laughs> เอาละเพื่อนนะ ได้โปรดตายเถอะ กูไหว้ละนะเอาจริงๆนะครับถ้าผมบวกกับมัน1-1นี่มันถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ผมสร้างมันขึ้นมาเลยจริงๆโอ้โหกูตีไปขนาดนี้แล้วไม่คิดจะตายหน่อยเหรอ
2,000 years later.
อู้ไม่ no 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 เดี๋ยวกูจะตายอีกรอบแล้วเดี๋ยวอู้กลับไปที่สปอนอย่างเดิมสิจ๊ะ ไม่ต้องกลับมา ไปไกลๆ มาทำไมให้อายบ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมานั่นแหละ กลับไปดิเฮ้ยมันตามกูจะสุดแมปเลยไหม นี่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 ตามมาตามมาตามมา ลงนี่ลงนี่ลงนี่ ลงดิไม่ลงอ่ะโอ้โหฉลาดด้วยชิบหาย มันไม่ลงเงี้ยโอเคลงไปเยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้แหละมึงเจอลงไปดิลงไปคุณผู้ชม อย่างนี้แหละมา ลงมา <laughs> ผมว่ามันไม่น่าตายง่ายๆเลือด 2,000 โอ้โหมันตีกูจะตายหาเด้หนึ่งนะ กันเอาไว้กันเอาไว้ โอ้ no อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมาโอ้โหโอเคโอเค โอ้โหมันตีอีสองเอ้ย อย่างงี้ตีกูไม่โดนแล้วกูจะรอจนกว่ามึงจะตายเนี่ยแหละ นะ ขออย่ามีสเกลมาตีผมเลย ไม่แมงมุมลงไปนี่ไงล่ะ อยากอาบน้ำลาวาก็ไม่บอก โอเคตายแล้วคุณผู้ชมแย่ถือว่าเราตายไปแค่กี่รอบวะ 2-3 รอบดีมากครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเราจะไม่มาเปิด Chance Cube วันนี้อีกแล้วนะครับ คือกูชนะมาได้ก็บุญโขแค่ไหนแล้วนะสำหรับใครที่อยากจะเล่น Chance Cube นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างกันนะครับผมถือว่าเป็นการเปิดตัวมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับว้าวซอมบี้หน้าตาน่ารักมากครับผมก็ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะครับโย่สำหรับผมนะครับผมมากครับ